เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วเหรอ
ถ่ายถ่ายผมเอ่อมอบไม่พี่พี่อ้วนแล้วก็ลงไปลงข่าว
สวัสดีค่ะ เรื่องเป็นเรื่องอะไรคะสอบถามเลยค่ะ
อ่าโดนข่มขู่ค่ะจะยิงจะฆ่าค่ะ
แจ้งความที่ไหนหรือยังคะ
อ่าคันนายาวค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับคุณลำยอง
วันนี้ก็มาแจ้งความค่ะอ่า
โดนอะไรมา
โดนข่มขู่ค่ะจะยิงจะฆ่าค่ะ
ใครขู่เราฮะ
ก็อ่า หนูพูดชื่อได้ไหมอ่ะ
อย่าไปเอ่ยชื่อเขา
ค่ะ
อย่าเอ่ยชื่อ
เออ
ก็คือ
เป็นบุคคลคนหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
เขาไลฟ์สดใช่ไหมเขาบอกไลฟ์สด
บุคคล เราเราไลฟ์สดค่ะเราไลฟ์สดในเฟซส่วนตัวเรากินข้าว
เราไลฟ์สดอยู่ ครับ
กินข้าวปกติที่ลำยองจะไลฟ์สดให้แฟนเพลงแฟนคลับได้ดูเวลาทำอะไรกิจกรรมอะไรต่างๆเนี้ยค่ะเขาก็เข้ามาด่าค่ะ
ครับ อืม
คือคือเริ่มแรกคือ คือน้องค่ะลูกศิษย์อะค่ะไลฟ์สด
ครับ
ในในในรถในรถตู้คือน้องร้องเพลงให้แฟนคลับของน้องดู
อืม
แล้วทีนี้ เขาก็เข้ามาด่าน้องไอ้ไอ้ควายควายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่าแล้วทีนี้เขาก็มองเห็นเราอยู่ข้างหลังน้องคือเรานั่งอยู่ในรถตู้น้องอยู่หน้ารถตู้
อืม
เขาก็เลยอีลำยองอีควายอีสัตว์อะไรอีลำยองอีขายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ผ่านมาด่าเราด้วย
มาด่าเราด้วยแล้วทีนี้เรา
ครับ
เราก็เลย บอกว่าอย่าด่านะอย่าด่าห้ามด่านะ ไปเลยไปไปพื้นที่ของตัวเองเลยห้ามด่าอะไรประมาณแล้วแล้ววันต่อมาก็คือไลฟ์สด
อีกครั้งหนึ่ง
ในในเฟซเราอีกครั้งหนึ่งเขาก็เข้ามาด่าเราว่าห้ามด่า
อืม
ห้ามมาด่าถ้าด่าอีกนะจะจะแจ้งความเอาผิดเลยนะอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะมีหลายคนที่พูดว่าจะแจ้งความเอาผิดแล้วเขาก็ไม่ได้โดนรับรับรับโทษสักทีอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วทีนี้เขาก็มองว่ากูไม่กลัวหรอกกูจะยิงมึงกูจะยิงพ่อแม่มึง กูจะยิงมึงเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนกูจะตามยิงมึงอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ ครับ
เฮ้ยมัน มันไม่โอเคแล้วข่มขู่อย่างนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเขาจะเอาจริงหรือเปล่าหรือเขาแค่ขู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็เป็นห่วงพ่อแม่เราด้วยเพราะว่า พ่อกับแม่เราก็อยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ครับ
ถ้าวันหนึ่งเขาเอาจริงๆ แล้ว
เราจะไม่ปลอดภัย
เราจะไม่ปลอดภัยค่ะสิ่งสิ่งที่เป็นห่วงที่สุดคือห่วงพ่อกับแม่ค่ะ
อืม คนคนที่เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับเราแล้วก็เอ่อด่าว่าเราตรงเนี้ยเรารู้จักเขาเข้ามาก่อนไหมหรือยังไง
ค่ะ ไม่รู้จักเลย
อยู่
คือรู้จักแค่ใน เฟซบุ๊ก แค่มีนักร้องหลายคนแบบโพสต์ประมาณว่า เออคนนี้เข้ามาด่านะคนชื่อนี้เข้ามาด่ามาด่ามาด่านะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้จักแค่นี้เราก็ไม่คิดว่าเราจะเจอกับตัวเราเองเมื่อ
อืม
เมื่อปีที่แล้วช่วง ช่วงโควิดรอบแรกก็คือก็ เขาก็เข้ามาด่าเราก็คิดว่าเออเขาด่าเฉยๆหรอกเดี๋ยวเราก็บล็อกเฟซไปแล้วเราก็ตามบล็อกเฟซเขาเขาทุกเฟซ
อืม อืม
เขาก็ยังสร้างเฟซใหม่เข้ามาด่าอีกเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
อืม
ทีนี้เขาก็หายไปช่วงปลายปีแล้วเขาก็กลับมาอีก
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
แต่ครั้งก่อนๆนี่ไม่ถึงกับขั้นขู่ฆ่าเหมือนครั้งนี้
ไม่ไม่ไม่ขู่ฆ่าเลย
อืม
อ่าเขาแค่ด่าเฉยๆ
ครับ
เราก็บอกว่าอย่าด่าอย่าด่ายิ่งยิ่งถ้าเราพูดชื่อเขาหรืออ่านคอมเมนต์เขาเนี่ย เขาก็ยิ่งได้ใจแต่ถ้าเราไม่พูดเลยเขาจะพยายามคอมเมนต์มาเยอะๆๆๆๆๆให้เราเห็นให้เราอ่านให้เจอให้ได้เพราะว่าเขาก็จะมีข้อต่อรองกับเราในไลฟ์สด
อืม
เขาจะพิมพ์ว่าถ้ามึงดึงกูเข้ากลุ่มนี้หรือถ้ามึงดึงกูเข้ากล้องไลฟ์สดอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบเชิญเข้ากล้องอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
กูจะเลิกด่ามึงอะไรเงี้ย
อืม
หรือถ้ามึงโอนตังมา ให้กูจะเลิกด่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ค่ะก็เลยลำยองก็ว่าโอนตังมาเดี๋ยวเออเออหมายเลขบัญชีมาเดี๋ยวโอนตังให้ก็คือหลอกเอาหมายเลขบัญชีเขามาเพื่อที่จะได้รู้ชื่อนามสกุลอย่างเงี้ยค่ะ
ขอเลขบัญชีเขาเขาให้ไหม เขาให้ไหม
เอาให้มาค่ะมาคอมเมนต์ในไลฟ์สดเลย
เออ
ค่ะ
แล้วไอ้ใน Facebook เขาที่เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ชื่อนามสกุลเขาใช้ตรงกันกับอันนี้ไหม
ลำยองยังไม่ได้ไปเช็คตรงตรงกับธนาคารเพราะลำยองก็รีบมาแจ้งความก่อนแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วยเช็คให้ลำยองดีกว่าเงี้ยค่ะ
ยังไม่มั่นใจ ครับ อืม ไปแจ้งความท้องที่เห็นบอกสนคันนายาวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วง
ทางตำรวจสนคันนายาวแนะนำยังไงบ้าง
อ่าสสนคันนายาวก็แนะนำ
เบื้องต้นลงประจำวันไหม
ลงบันทึกประจำวันแล้วทางสนก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
อ่าเราแจ้งความก่อน
จะอ่าออกหมายเรียกมามาคุยก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
มาสอบปากคำเออ
ค่ะใช่
ว่ามีวัตถุประสงค์ไงทำไมถึงเข้ามาก่อกวนเราอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
อยากอยากจะบอกอะไรกับมิตรรักแฟนเพลงเรา ถึงการที่เราถูกขู่ฆ่าจากการที่เราเอ่อได้ไลฟ์สดตรงนี้บ้าง
มัน ลำยองไม่อยากให้เรื่องมันเกิดขึ้นจนถึง วันที่มันเกิดเรื่องวันที่ เขามายิงพ่อแม่ลำยองจริงๆหรือวันที่
อืม
เขามายิงให้ลำยองตายจริงๆอย่างเงี้ย
อืม
คือลำยองไม่อยากให้มัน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 ถึงตรงนั้นนะคะ
อืม
ลำยองอยากอยากอยากจะให้ มันรีบเคลียร์ให้ให้มันเรียบร้อยดีกว่าก่อนที่เขาจะลงมือจริงๆ เพราะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเขา
เขาจะทำจริงจริงอืม
สติดีหรือไม่ดีลำยองไม่รู้
อ๋อ อืม
แต่คือมันกลัวค่ะกลัวกลัวกลัวเกิดเหตุการณ์
ครับ
มีมีมีพ่อแม่ตายหรือตัวเราตายเงี้ยไม่อยากให้เกิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ ก็อยากจะ ฝากเตือน อ่าหลายๆคนนะคะ ให้ระมัดระวัง บุคคลนี้ด้วยแล้วฝากศิลปินหลายๆท่านที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ เราอย่าปล่อยผ่านค่ะ เราอย่าปล่อยผ่านเราต้องเราต้องช่วยกันนะคะช่วยกันให้ให้คนที่เขาทำผิดได้รับผิดค่ะ
อืม
อย่าคิดว่าเขาแค่ด่า แล้วเราจะปล่อยไป อย่าคิดว่าถ้าเขามาด่าเราเหมือนกับเรามีกระแส อย่าคิดอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าการที่เขาด่าด่าได้เรื่อยๆแล้ว เราไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็เหมือนกับ กับกับเขาได้ใจ
อืม
พอเขาได้ใจเขาก็ เขาก็เหมือนถึงว่ามันเขาด่าแล้วก็ไม่มีความผิด
ครับ
เขาก็จะด่าอยู่อย่างนั้นแล้วแล้วล่าสุดคือเขาไม่ได้ด่าอย่างเดียวคือ
อืม
คือเขาขู่จะฆ่าขู่จะยิงคือมัน
อืม
มันไม่โอเคค่ะ
ครับเรารับไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
ก็
ครับครับพี่ครับ
ขอจะพูดนิดนึงนะในในฐานะที่เป็น ที่ปรึกษาประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะของพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ย เราก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากในเรื่องของการที่ ผู้หญิงหรือจะเป็นเพศสภาพไหนก็แล้วแต่ได้รับการคุกคามจากทาง Facebook จากทางสภาพแวดล้อมเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็นิ่งนอนใจไม่ได้
อืม
วันนี้เราก็เลยพาลำยองเนี่ยมาแจ้งความเพราะว่าเราไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบ
ครับ
นะคะยังไงก็ต้องฝากถึงทุกๆคนด้วยที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะอันนี้เออ
เอานี้นะคะเอาอันนี้มันได้ไหมอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่ได้สิเพราะว่ามันเห็น
ไม่ได้ข้อข้อข้อความนั้นไม่ต้องหรอกเออ
อ่าอ่า
เรียบร้อยนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอีกกล้องนึงค่ะ
เหมือนเขาเป็นโรคจิตแบบ
เอ้ยแต่ถ่ายไปออนหน้าเขาไม่ได้นะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวหน้าเขาคือคน
คนนี้คนนี้
นี้เลย
ก็ดูไม่แก่เนาะ
แล้วเราเบลอร์หน้าเขาได้ไหม
เบอร์มันต้องเบอร์
ต้องเบลอหน้าเนาะเพราะว่าแบบ
เพราะว่าเขายังไม่ได้รับการถูกแจ้งความ
อืม
แต่เดี๋ยวหลังข่าวออกนางก็คงต้องแบบปิดเฟซหนีหรือเปล่าไง
อืม
ยังไงทำไม่ปิดนะคะ
ไม่ข่าวยังไม่ออก
แล้ววันแล้ววันต่อมามา
หรือเขาอาจจะอยากดังก็ได้
มาคอมเมนต์ในเพจลำยองสวยจัง ตัวไม่
หรอ
เขาชื่อป๊อกปทุมราชเหรอ
ใช่ค่ะแต่แต่ที่เฟซที่มาขู่ลำยองนี่อันนี้อันนี้คือเฟซ
นะขอถ่ายไว้หน่อย
เฟซเก่าเขาเมื่อปี
อ่าอ่าอ่า ยังถ่ายให้เขาแคปหน้าจอ
ค่ะ
พี่พี่จอยส่งให้หนูหน่อยได้ไหม
อ่า
แคปหน้าจอแล้วนะ
อืม
แต่อันที่มาขู่ลำยองคือเขาใช้เฟซอีกเฟซหนึ่งค่ะ
อืม
อืม
อ๋อคนเดิมตั้งแต่ปีที่แล้ว
จำแม่นเลยอะ
ยำแม่นเพราะ
ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วก็หายไปช่วงปลายปีแล้วก็เนี่ยกลับ
ค่ะ
ถูกถูกแล้วก็กลับมาโดยการที่มันเริ่มต้นศักราชกับน้องเขา
มาล่าสุด อ๋อ
อ่า
เริ่มแรกคือด่าด่าน้องเขาก่อน
ด่าน้องเขา
อืม
ไหนล่ะ โอ้พอ ปิดไปแล้วหรือเปล่า
ปิดแล้วหรือเปล่า
ปิดยัง
ปิดยังปิดแล้ว
หาไม่เจอ
ไม่หาไม่เจอ
หนูลองชื่อนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวของลำยอง
เอาที่เอาที่ของลำยองอ่ะส่งให้พี่เขาก็ได้
เออมันหาไม่เจอเลย
อืม
อ่า
ปิดแล้วหรือเปล่า
อะไรใช่
นิดนึงแล้วเดี๋ยวเอาเอา
นี่ อันนี้ก็เข้าดูได้อยู่นะคะ
ทำไมทำไมไม่ได้เลย
อ้าวนี่เหรอ
เอาให้เขาถ่ายรูป
ถ่ายก็ได้ มาจากบน
เอาไหม
อืมเป็นชื่อบริหารผู้ค่ายค่ายเพลงด้วยนะ
อ๋อมันมั่วขึ้นมาค่ะค่ายเพลงแต่มันเป็นบ้าอะไรอย่างเงี้ย
ผู้บริหารค่ายเพลงปทุมราช
วิ อันนี้คือเป็นแบบว่าที่
นี่แหละคนนี้
เป็นถึงบริเป็นถึงผู้บริหารนะคะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาย้ายมาที่นี่เนี่ย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เริ่มบริษัทใหม่เขาก็ไปถ่ายรูปบริษัทใครมาก็ไม่รู้แต่เขาย้ายมาอยู่ที่อันเนี้ยก็
อืมจะลอง
ที่ลำยองจะไปออกงานหรือมัน
อ๋อ
ก็กลัวไง
อันนี้คือเขาใช้
ซึ่งเช็คอินยังไงก็ได้
เฟซนี้ที่มาตามด่านี่คือเฟซนี้
ใช่ค่ะ
อ่าใช่อันนี้
ตะตะกร้าเปิดได้ปะ
อย่างนี้ต้องแบบ
อันนี้
ต้องเบอร์ชื่อ